กิจกรรมนี้ให้ประโยชน์เอ่อคือให้ความสามัคคีในกลุ่มอะค่ะ
ถ้าขาดคนคนหนึ่งไปหรือว่าถ้าหัวใจไม่ครบหรือชิ้นไม่ครบอ่ะก็มันก็จะไม่มันก็จะไม่เป็นรูปค่ะ
เปรียบกับงานกลุ่มที่หากขาดคนใดคนหนึ่งไป ก็จะงานกลุ่มก็จะไม่สามารถไปได้ด้วยดีค่ะ
กิจกรรมนี้ก็ช่วยให้รู้จักเพื่อนมากขึ้นด้วย แล้วก็รู้จักพระอาจารย์ แล้วก็ทางได้เรียนรู้หลักธรรมไปเยอะเหมือนกันค่ะ
เข้าใจความหมายของชื่อกลุ่มต่างๆมากขึ้น